วันนี้เราทานอาหารที่มีไขมันเยอะทานอาหารที่เต็มไปด้วยสิ่งที่เรียกว่ามันมีปัญหากับร่างกายไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจเป็นโรคความดันหรือเรื่องไขมันในเส้นเลือดสูงนั้นมักจะเกิดขึ้นจากคนที่ไม่ออกกำลังกาย หลายๆท่านอาจจะยังหนุ่มแน่นยังสาวไม่มีปัญหาอะไรแต่ไม่ใช่ครับเมื่ออายุมากขึ้นน้ำหนักเยอะก็จะมีปัญหากับข้อขาเช่นกันแล้วถ้าเกิดเราไม่ออกกำลังกาย เราไม่มาดูแลร่างกายของเราแล้วตรงนี้ก็มีปัญหาครับฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าสุขภาพเราไม่ดีแล้วเราไม่ออกกำลังกายนั้นต้นทุนของสังคมก็สูงใช่ไหมครับเพราะว่าเราต้องไปหาหมอ ในประเทศไทยของเราถ้ามาเปรียบเทียบกับสัดส่วนประเทศที่เขาพัฒนาแล้วที่เขามีสุขภาพดีถือว่าต่ำมากนะครับในอเมริกาจำนวนของประชากร ที่ออกกำลังกายมีมากถึง 16-17% เลย แต่ในเอเชียนั้นเราค่อนข้างจะมีความขยันน้อยหรือเข้าขั้นคำว่าขี้เกียจเลยทีเดียวในเรื่องของการออกกำลังกายแล้วมีแค่ 2% เอง ต่ำกว่าชาวบ้านเขาเยอะมาก แล้วที่สำคัญนั้นคนไทยอายุ 11 ปีขึ้นไปมีจำนวนถึง 50 ล้านคนเศษ แต่ปรากฏว่าเรามีประชากรเพียงแค่ 15 ล้านคนเท่านั้นเองที่ออกกำลังกายเท่ากับว่าเราจะมีจำนวนคนออกกำลังกายนั้นต่ำมากเลยทีเดียว เรามาดูนะครับว่าทำไมพฤติกรรมทางด้านการออกกำลังกายของ คนในเอเชียเรานั้นถึงน้อยกว่าพวกฝรั่งครับต้องยอมรับนะครับว่าความแอคทีฟความขยันความสามารถ ก็คงเป็นเรื่องของ การสร้างลักษณะการออกกำลังกายนะครับของคนฝรั่งนั้นจะมีเขาเรียกว่า creative mind หรือความคิดสร้างสรรค์เยอะสร้างกีฬาอะไรต่างๆที่ทำให้คนนั้นสนุกในประเทศจีนที่เขานิยมกันเขาเรียกว่าไทเก๊กหรือไทจีเฉียนนั้นไปที่เมืองไหนนั้นตอนเย็นเราจะเห็นคนเต็มไปหมดเลยนะครับอยู่ที่ลานของในแต่ละจังหวัดในแต่ละเมืองในแต่ละอำเภอก็จะมีคนไปเดินออกกำลังกายไปยืดเส้นยืดสาย แน่นอนการใช้ฟิตเนสนั้นทำให้ได้ดีครับเพราะว่ามีคนคุมมีคนแนะนำเป็นผู้ที่มีความรู้นั้นให้เรานั้นสามารถรักษาหุ่นรักษาร่างกายนอกจากแข็งแรงแล้วยังได้ดูดีครับ ฉะนั้นธุรกิจตรงคำว่าฟิตเนสหรือการออกกำลังกายนั้น ถือว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจในประเทศนี้ในภูมิภาคนี้ในอนาคตและที่สำคัญครับ การออกกำลังกายต้องมองให้เป็นธุรกิจ ต้องมองให้เป็นโอกาสครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าในอาเซียนของเรานั้นควรจะต้องหันมาออกกำลังกาย แล้วนั่นเองเป็นโอกาสของธุรกิจ เราควรจะต้องทำกันครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ ติดตามรายการมองโลกแบบวิกรมแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ